ครับเรามาต่อ part 2กันนะครับ part แรก แบตความจำเต็มนะครับ part แรกความจำเต็มนะเนี่ยมาต่อ part 2นะครับ part แรกความจำเต็ม แก้ไขแล้ว part 2คือตอนนี้เราถอดวาล์วนะครับ จากตรงนี้ วาล์วจะอยู่ตรงนี้นะวาล์ว ตัวนี้นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ โดยมีไอ้ตูดตัวนี้ เป็นตัวปิดอยู่พร้อมสปริงนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับ การทำงาน ตัวนี้ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่อึดมาก ปั๊ม power แบบนี้ลักษณะแบบเฟืองขบกันแบบนี้ เพื่อที่ให้ ผู้เล่หมุน แล้วก็ ไปปั่น เขาเรียกอะไรล่ะไปปั่น น้ำมันให้มีแรงดันขึ้นมาส่วนใหญ่ที่เสียที่เจอก็ว่าพบเสียส่วนใหญ่จะเป็นชุดโอลิงพวกนี้แหละครับ แล้วพอดีว่าแอคคอร์ดตาเพชรเนี่ยอะไหล่เขาก็เริ่มจะ ไม่มีขาย ก็มีทางเดียวครับอย่างเจ้าของคันนี้ก็เปลี่ยนทั้งลูกไปเลยเชียงกบ แล้วก็ ซีลยางพวกนี้ก็ค่อนข้างจะหาซื้อยากนิดนึงนะ แต่ถามว่ามีไหมถ้าหากันจริงๆก็อาจจะมีนะ โอเคครับนะ มันชิ้นองค์ประกอบมันไม่ค่อยมีอะไรมากงั้นเดี๋ยวเราก็มาเข้าต่อสู่การประกอบกันเลยดีกว่านะครับ วาล์วนะครับ ตัวที่เป็นหัวแบบน็อตแบบนี้ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ เกลี้ยงๆแต่ถ้าเป็นหัวน็อตนี้ ขึ้นด้านบนนะฮะแล้วหย่อนลงไปก่อน หย่อนลงมาในนี้ ตามด้วยสปริงนะ ตามด้วยตัวนี้นะ ตัวปิดมัน ตรงนี้จะมีลิตรน้ำมันนิดหนึ่งเป็นโอลิงครับเป็นยางตัวนี้จะเป็นยางจะถอดออกไม่ได้ นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็นยางนะฮะ เอาไว้ที่เดิมครับเป็นรีดน้ำมัน เป็นรูรีดน้ำมัน เนี่ยแหละครับสาเหตุที่เสียส่วนใหญ่จะเป็นพวกอย่างเงี้ยนะครับยาง โดยตัวมันถ้าดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ประจำพวก ชุดเฟืองพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยเสียอะไรนะ ส่วนการวางน็อตกลับก็เขาก็จะมีรูปเลยครับ ตามรูปนั้นเลยจะใส่มั่วไม่ได้ ตอนนี้เอาเข้าแล้วก็ค่อยหมุนเข้า เดี๋ยวค่อยยิงแน่นที เพื่อไม่ให้สปริงได้รับความเสียหายนะครับ ก็ คืนลมย้ำนิดนึงครับไม่ต้องเยอะนะครับน็อตเบอร์ 10เอง โอเคครับ แล้วก็ตามด้วย O-ring ตัวตูดนะฮะ O-ring ตัวตูดจะมี วงมันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นวงรีอย่างนี้นะ ใส่ให้ไปให้ถูก ตามรูปของมันรูปแบบ ปึ๊บ ทีนี้ตามด้วยตัวเฟืองครับ ต้องใช้น้ำมัน หยอดตูดก่อนถึงจะใส่ง่ายนะ ส่วนตัวนี้ จะมีด้าน นะครับ ตอนใส่ก็ต้องใส่พร้อมกันนะครับถ้าใส่ไม่พร้อมกันจะลำบากนิดนึง มันจะมี คล้ายๆสีเรานิดเดียว ตัวนี้จะอยู่ด้านบนตัวนี้จะอยู่ด้านล่างตรงตูดนะฮะ หยดน้ำมันหล่อลื่นนิดนึง ก็วางเจาะปากตูด แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งที่บนอยู่บนหัวนะฮะฝั่งนี้จะอยู่ด้านบนไม่ได้อยู่ฝั่งตูด จะยัดไม่เข้านะครับ จะยัดเข้ายากนิดนึง อันนี้จะเป็นฝั่งตูด มันจะพอดีเป๊ะเลยครับมันจะล็อกพอดีเป๊ะใส่สลับกันไม่ได้ หยอดน้ำมันนิดนึงใช้ลม นี่ครับ ทีนี้เราก็ลงน้ำมันเพราะเราจะปิดฝา ที่แกนนะครับ เอานะครับปิด ยังไม่ปิดฝาปิดเสื้อ ดูเสื้อของมันนะครับ ตามนั้นเลยครับน็อตจะเป็นตัวบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ น็อตตรงท้ายนี่ก็จะเหมือนกันตรงตูดก็จะมีน็อต คือเราใส่มั่วไม่ได้อยู่แล้วครับ นี่นะครับ ฝั่งที่จะประกบเข้าไป น็อต3อันจะต้องอยู่ลักษณะนี้ นี่นะครับ ข้างบน2ข้างล่าง3แล้วก็เราก็ประกบ วางเข้าไปอย่างนี้เลย วางเข้าไปอย่างนี้เลยครับ สวยงามครับจบครับ เสร็จปุ๊บตรงฝาอย่าลืมครับ นั่นผมลืมจนได้ จะประกบด้านบนก่อนให้เสร็จ โอลิงใส่เข้าไปตามรูปตามเดิมเลยครับถอดมายังไงใส่ไปอย่างนั้น ตัวนี้อย่างที่บอกครับมีด้านบนด้านล่าง ด้านหลุมกับด้านนูนเอาด้านนูนขึ้นด้านบน วางประกบเข้าไป แบบนี้ นะครับ ตามด้วย ใส่เข้าไปจะรูปลักษณะเป็นแบบนี้ ตามด้วยฝานะครับฝั่งที่มีรูอย่างนี้ คือฝั่งใส่แกน ประกบเข้าไปเลยครับ ทีนี้วางน็อต การวางน็อต อย่างที่ผมบอก ฝั่งนี้ เห็นไหมครับจะมี mark สีอยู่ เอาน็อตตัวที่มี mark สีเหมือนกันใส่เข้าไปก่อนเลยครับกันงงเพราะนอกนั้นเขาเหมือนกันหมด แล้วเราก็ทิ่มไปเลย ที่เหลือ เอามือ ข้อสำคัญอย่าเพิ่งเอาปืนยิงนะครับเอามือก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเฟืองรูดเกลียวเสีย หลังจากนั้นเพื่อความรวดเร็ว แต่ไม่ยิงเยอะนะครับยิงนิดเดียว ไม่ห้ามยิงเยอะเด็ดขาดครับน็อตแค่เบอร์10เองไม่ได้ใช้กำลังเยอะอะไรขนาดนั้นปรับแรงดันลมด้วยนะครับ แล้ววิธียิงไม่ได้ยิงเรียงอย่างนี้ครับยิงตรงข้ามกันนะครับ เผื่อถ้ามีการซีลยากาวไว้ จะได้ไม่เสียนะครับ ให้ยิงฝั่งตรงข้ามกันตลอด แบบนี้ครับ แล้วค่อยย้ำถึงจะเป็นวงกลมได้ครับ เอาละมาถึงงานที่ว่าเรา เมื่อกี้ผมบอกไปว่าผมลืม โอลิงตัวนี้ครับ ผมลืมใส่เข้าไป อยู่ที่ ตัววาล์ว ของปั๊มนะครับเราก็จะถอดออกมาใหม่ ถอดออกมาแล้วเราก็วางเข้าไป ที่เดิมของเขา ตรงนี้นะครับโอลิงกันน้ำมันซึมส่วนใหญ่ก็รั่วหมดแล้วครับถ้าใช้มานานๆ ถ้าหาได้ก็หาเปลี่ยนครับ มันจะไม่กลมแบบนี้มันจะไม่เหลี่ยมแบบนี้มันจะเป็นกลม แต่ว่าเวลาใส่เราห้ามยิงเด็ดขาดนะครับการสปริงมันเสียรูปนะครับ ค่อยๆเอาเข้านะครับย้ำ ถึงจะใช้ ปืนลมยิงเพื่อความแน่นได้นะครับ คู่นี้น็อตเบอร์10หมดครับงานนี้น็อตเบอร์10เกือบทั้งนั้นมีแค่เบอร์19น็อตผู้เล่ตัวเดียวน็อตล็อกผู้เล่ตัวเดียว นอกนั้นเป็นเบอร์10หมด งานซ่อมบำรุงครั้งนี้ ไม่ยากครับ เราก็ใช้ปืนลมย้ำแน่นนะครับนิดเดียว ไม่เยอะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนประกอบผู้เล่ก็ถือว่าจบงานแล้วนะครับตรงนี้ ดูให้ดีนะครับตรงนี้จะมีเป็น ร่อง ลิ่มของมัน ซึ่งที่ตัวแกนผู้เล่ แกนของมันก็จะมีลิ่มเห็นไหมฮะจะมีลิ่มอย่างนี้ใส่ให้ตรงกันนะครับอย่าฝืนเคาะถอดต่อเข้าไปนะครับถ้าใส่ให้มันตรงกันมันจะเข้าเองโดยแบบ ไม่ต้องไปฝืนอะไรมากเลยนะครับ แล้วผู้เล่มีด้านนะครับ ด้านในด้านนอก ด้านนอกครับจะ เตี้ยมาก เห็นไหมครับด้านนอกจะเตี้ยๆด้านในจะยกสูงขึ้นมาแบบนี้ นี่ด้านในจะเป็นคอยกสูงขึ้นมาแบบนี้ด้านนอกจะเตี้ยให้เอาด้านเตี้ยออกด้านนอกนะครับ ก็ค่อยๆวาง ดูริมด้วยว่ายังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ก็โอเคครับแล้วเราก็ค่อยๆวางเข้าไป พอมันตรงริมมันจะลงเข้าไปแบบว่าไม่ต้องใช้อะไรกดไม่ต้องใช้อะไรตอก นี่ครับแบบนี้ แล้วก็ น็อตอย่างที่บอกนะครับ เอาออกหมุนขวาเอาเข้าหมุนซ้ายครับตัวนี้รุ่นนี้ อย่าไปหมุนซ้ายเพราะปกติน็อตทั่วไปจะเป็นหมุนซ้ายออก หมุนขวาเข้านะครับแต่ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายเข้าหมุนขวาออกนะครับ ถ้ากลัวไม่แน่นหาอะไรขัดนะครับ ขัดไว้เลยครับแล้วยิง โอเคครับแน่น ปังแน่นอน โอเคครับงั้นเราก็โอเคครับประกอบกันไปหมุน สบายแน่ ไม่มีอะไรติดขัด ลื่น ก็จบกันไปกับ การถอดประกอบ ตัวปั๊ม power พวงมาลัยรถยนต์ของ Honda Accord นะครับตัวตาเพชร ตัวนี้ตัวเก่าและซึ่งอะไหล่ก็ค่อนข้างหายากชุดซ่อมก็ จะยากนิดนึง แต่เราก็ ใช้วิธี ส่วนใหญ่ช่างก็จะใช้วิธีถอดออกมาซีลกันนะครับเพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างจะเสียยากมากถ้าน้ำมัน power ไม่แห้ง จนเหล็กสีเหล็กนะครับถ้ามันแห้งมากแล้วเหล็กสีเหล็กตัวฟันเฟืองด้านในที่เมื่อสักครู่นี้ถอดให้ดูก็อาจจะทำให้ มันสึกหรอได้แล้วก็มีเศษเหล็กเข้าไปในระบบก็อาจจะอุดตัน รูวาล์วน้ำมันตัว วาล์วรี่ต่างๆได้นะครับ ก็ถ้าหากว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็รบกวนช่วยติดตามกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ